คุณผู้ชมครับกลับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของรายการ Bangkok Green กันแล้วนะครับและในช่วงนี้ครับเดี๋ยวเราจะพาคุณผู้ชมไปพบกับสวนสาธารณะที่ใดและมีกิจกรรมดีๆอะไรบ้างนั้นอย่ารอช้าไปกันเลยครับ
สวนเฉลิมพระเกียรติ แปดสิบ พรรษา พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเขตสาทร สวนแห่งนี้มีการจัดตกแต่งในแบบสวนอเนกประสงค์ค่ะ ซึ่งเป็นสวนที่ทางกระทรวงการคลังเห็นชอบให้กรมธนารักษ์ดำเนินการจัดสร้างสวนสาธารณะเฉลิมพระเกียรติ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในวโรกาสมหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษา แปดสิบ พรรษา บนที่ดินราชพัสดุ แขวงทุ่งมหาเมฆ เขตสาทร โดยมีเนื้อที่ สิบเจ็ด ไร่ สองงาน ห้าสิบแปด ตารางวาค่ะ ต่อมากรมธนารักษ์ได้ส่งมอบสวนสาธารณะดังกล่าวให้กับทางกรุงเทพมหานคร เป็นผู้ดำเนินการดูแล นับตั้งแต่วันที่ หนึ่ง มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า เป็นต้นมาค่ะ เรามาดูกันที่องค์ประกอบของสวนกันบ้างค่ะ ภูมิทัศน์ในสวนแห่งนี้ได้ถูกออกแบบไว้อย่างสวยงามมากๆเลยค่ะ มีการตกแต่งด้วยผนังประติมากรรม และเพิ่มความน่าสนใจด้วยบ่อน้ำพุ บ่อน้ำตก และผนังน้ำตก รวมถึงบ่อปลูกไม้น้ำ และสะพานทางเดินในสระน้ำค่ะ ลานพลาซ่าทั้งบริเวณบ่อน้ำ และหน้าอาคารลานอเนกประสงค์ค่ะ ลานใบโพธิ์ทางเดินวิ่ง ออกกำลังกาย สนามเด็กเล่น ที่คอยให้บริการกับประชาชนทั่วไปเลยค่ะ คุณผู้ชมคะ สวนบางประเภท แม้จะเปิดให้ประชาชนเข้าไปใช้ฟรี แต่บางสวนก็มีวัตถุประสงค์เฉพาะ และมีข้อจำกัดในการใช้งานค่ะ โดยมีการบริหารจัดการและแหล่งงบประมาณจัดสร้างแตกต่างกันค่ะ นอกจากนี้ยังมีสวนหย่อมตามถนน หรือสวนสัตว์จำลองตามบทวิถีต่างๆ ในกรุงเทพมหานครในยุคปัจจุบัน ที่ไม่นับเป็นสวนสาธารณะค่ะแต่ถือเป็นพื้นที่สีเขียวของเมืองเช่นกันค่ะ และอีกจุดที่น่าสนใจภายในสวนนั่นก็คือ สะพานทางเดินในสระน้ำที่สามารถเดินเยี่ยมชมบริเวณสวนได้โดยรอบ ท่ามกลางบรรยากาศความร่มรื่น ทั้งจากสระน้ำและต้นไม้ใหญ่ภายในสวนด้วยค่ะ และคนกรุงเทพมหานครอาจไม่ค่อยรู้จักสวนแห่งนี้มากเท่าไหร่นักค่ะ จึงทำให้คนมาไม่มาก บางคนอาจจะลืมไปด้วยซ้ำค่ะ ว่าภายในเมืองใหญ่แห่งนี้ก็มีสวนสาธารณะบริการด้วย ซึ่งจริงๆแล้วหากไม่เสียเวลามากจนเกินไป คุณผู้ชมอาจจะลองแวะเข้ามาทำกิจกรรมที่นี่ได้ค่ะ เพราะนอกจากจะได้สูดอากาศที่บริสุทธิ์แล้ว ยังได้ทั้งสุขภาพและได้เพื่อนด้วยนะคะ หลายๆ ครั้งที่สวนสาธารณะถูกออกแบบมาเพื่อสร้างความสุข สงบร่มรื่นให้กับเมืองของเราค่ะ ซึ่งในขณะเดียวกันนั้น หากเราใช้สวนสาธารณะให้เกิดประโยชน์สูงสุดได้มากเท่าไหร่ สิ่งที่ตามมาก็คือความงดงามของเมือง และสิ่งแวดล้อมภายในเมืองที่ดีขึ้นกว่าเดิมนั่นเองค่ะ แม้ในปัจจุบันความเจริญของเมืองจะยึดครองบริเวณสวนไปเกือบครึ่งต่อครึ่งแล้วก็ตามไม่ว่าจะเป็นตึกแถว อาคารชุด แต่บรรยากาศความสงบร่มเย็นด้วยกลุ่มพันไม้และบัวหลายพันไว้ให้ชม รวมทั้งบริเวณที่สร้างความประทับใจให้กับผู้ที่เข้ามาเยือนที่นี่ค่ะ ก็คือการได้นั่งให้อาหารปลากับบรรยากาศและพื้นที่ที่หาได้ยากในเมืองใหญ่ค่ะ สวนสาธารณะแห่งนี้ถือเป็นอีกมุมมองในการที่จะสร้างชีวิตชีวา บริสุทธิ์สดชื่น ภาพของผู้เดินทางมาออกกำลังกายอย่างเนืองแน่น จะมีให้เห็นเป็นกิจวัตรทุกวันค่ะ แสดงถึงความต้องการใช้ส่วนหนึ่งของชีวิตประจำวัน เพื่อกลับสู่ธรรมชาติของประชาชนค่ะ สำหรับผู้ที่สนใจอยากเข้ามาทำกิจกรรมกันที่สวนแห่งนี้แล้วล่ะก็ คุณผู้ชมสามารถมาได้อย่างสะดวกสบายมากๆเลยค่ะ สวนเฉลิมพระเกียรติ แปดสิบ พรรษา พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เขตสาทร ตั้งอยู่บนถนนสาทร แขวงทุ่งมหาเมฆ เขตสาทรค่ะ สวนแห่งนี้เปิดให้บริการทุกวัน ตั้งแต่เวลา ห้านาฬิกา ไปจนถึง ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาค่ะ คุณผู้ชมสามารถเดินทางโดยรถโดยสารประจำทาง ถนนพระรามสี่ ซอยงามดูพลี มีบริการรถสาธารณะแบบธรรมดา สาย หกสิบเจ็ด รถปรับอากาศปอ ยี่สิบสอง เส้นทางซอยสวนพลูค่ะ คุณผู้ชมลงที่ป้ายเทคนิคกรุงเทพ แล้วเดินไปทางซอยกรมการบินพลเรือน หรือจะใช้บริการรถไฟฟ้าใต้ดิน เอ็ม อาร์ ที ค่ะ สถานีลุมพินี แล้วคุณผู้ชมก็เดินมาถึงหน้าซอยงามดูพลี สวนก็จะอยู่ไม่ใกล้ไม่ไกลนี่เองค่ะ
คุณผู้ชมครับสวนสาธารณะที่เปิดให้บริการกับประชาชนทั่วไปมีอยู่มากมายนะครับและสวนสาธารณะแต่ละที่ก็มีจุดเด่นที่แตกต่างกันออกไปซึ่งสิ่งหนึ่งๆนะครับที่สวนสาธารณะมีเหมือนกันนั่นก็คือนะครับตอบสนองความต้องการด้านสุขภาพครับและการพักผ่อนและยังมีกิจกรรมดีๆต่างๆอีกมากมายเพื่อตอบสนองความต้องการของคนกรุงเทพมหานครครับคุณผู้ชมครับหากมีเวลาว่างนะครับอย่าลืมแวะเวียนเข้าไปใช้บริการสวนสาธารณะใกล้บ้านที่ทางกรุงเทพมหานครได้จัดสร้างให้คุณผู้ชมได้เข้าไปพักผ่อนกันด้วยนะครับ รักกรุงเทพร่วมสร้างกรุงเทพกับหม่อมราชวงศ์สุขุมพันธ์บริพัตรผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครสำหรับวันนี้สวัสดีครับ